ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงนะครับ มื้อนี้ผมสิมาลองพากย์ฟุตบอลนะครับ ในเกมฟุตบอล eFootball pes 2020 นะครับนี่คือนักเตะนะครับ2ทีมนะครับของ ก็สิมีไทยแล้วก็ เรอัลมาดริดนะครับ นักเตะไทยในชุดนะครับของเมืองทองยูไนเต็ด นะครับ พ้อกับเรอัลมาดริดผมสิมาลองพากย์เบิ่งนะครับ บ่ฮู้ดอกนักเตะผู้ใดเป็นผู้ใดแน่
この時間はワントンユナイテッド対マドリー・チャマルティン、
รู้จักตั้งแต่ของเชลซี ของทีมอื่นบ่รู้จักครับพี่น้อง
こちらの一戦をお届けいたします。
<laughs> เพราะผมเป็นแฟนบอลเชลซีนะครับ
この素晴らしいスタジアムは徐々に熱気を増してきています。
ธีรศิลป์นะครับ เปิดบอลมา กับอยู่ที่คิติพัฒน์
今日はナイトゲーム、コンディションは晴れの原子です。
แทนกลาง มาที่มาโลทอมเบีย ครับต่อบอลกันกับ
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
รัตนากร กลับมาที่ นะครับ
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
ต่อบอลกันอยู่ครับไทย
はい、よろしくお願いいたします。
ในสุดเมืองทองเปิดมาหาธีรศิลป์โมฮอดครับ นี่
前半ゲームはスタートしています。
เรอัลมาดริดดักได้ครับมาที่ จ่ายกลับมา
ワントンユナイテッド対マドリー・チャマルティン。
เบอร์10 โมลิกนะครับ
さて北澤さん、この試合どの選手に注目していますか？
โมลิกของ นะครับ เบนเซม่าโบฮอดครับ
モドリッチですね。
ตัดบอลได้ครับโมโลทอมเบีย
テクニックが非常に高くて、状況判断が素晴らしいですよね。
ที่รัตนาก รจ่าย
正確なパスは局面の打開とチャンスメイクで効いてくるので、試合のコントロールという部分で彼の活躍は楽しみですよね。
มา ใส่นะครับธีรทร ชนะทิพย์นะครับ จ่ายบัวพานนะครับพี่น้อง
なるほど、そういった部分にも注目しながら今日の試合見てまいりましょう。
นี่มาที่รัตนากรกลับมาอีก ยังบ่ทันได้ครับพี่น้องไทยเฮา
長いボール縦へ、
ครองบอลเกมบ่ทันได้
大きく縦へ、
รัตนากรอีกครั้ง สุพนัท
チャナティップ、
ชนะทิพย์วะนี่ โอ้
ティーラトンからのフィードボール、
ใจมาธีรทรเปิดบอลยาวมาสุพนัทบ่ฮอดครับชนะทิพย์ได้บอลเก็บบอลมา
これも広い範囲、マドリー・チャマルティン。
ชนะทิพย์ เลี้ยงมาเลี้ยงลงมาจ่ายมาธีรทรยิงลูกนี้โอ้โหติดเสียบครับพี่น้องเอาเส้นมาตัดบอลมามาเซโล
ビニシウス。
มาทางซ้ายโมลิกโมไฮไดครับโมลิกครับมาที่ละอัน
チャナティップからアーチのようなパス。
ชนะทิพย์ <laughs> ชนะทิพย์ ซัดลงที่ติดนะครับโอ้ยติดบล็อกครับพี่น้อง นี่ได้เตะเกียร์นะครับเตะมุมมันละ <laughs> เอาบ่แม่นติบ่แม่นเอา บ่แม่นกับบ่แม่นซั่นน่ะ
モドリッチ。
โมลิกได้ครับอันนี้ มาที่วาลานได้นะครับเปิดบอลมาทางแบ็กซ้ายริมแบ็กซ้ายของเรอัลมาดริด
バラン。
นี่กลับมาของหลังอีกวาลัน
前半この時間帯、両チームともにまだゴールは生まれていません。
โมลิกวาลัน ครับวาลันเปิดบอลเงามาที่ตรงกลางนะครับโอ้มาที่ฟิลิปโรเลอร์ โรทอมเบีย กับรัตนากร กับมาชิติพัฒน์
さあもう30分になろうとしています。
โรทอมเบีย ธีรทรครับชนะทิพย์ เปิดวางบอลยาวมาธีรศิลป์มงลูกนี้ มาแล้วโอ้โหบ่ได้ครับลูกนี้ ของหลังของเรอัลมาดริดตัดได้ครับเอาเตะอาทีมเจ้าของครับลูกนี้ครับบาลานยังได้นะ ติดต่อวอดอยู่
フェデリコ・バルベルデ。
นะครับ มาแล้ว ทางริมแบ็คขวา
エデル・ミリト、
ต่อบอลกันไปมาครับเรอัลมาดริดอยู่
フェデリコ・バルベルデ、
ตอนนี้
モドリッチ。
มูลิกนะครับวาลานเปิดบอลยาวมาที่
一気に前線にボールを送る。
มาแล้วเบนเซนมาจะมาเซโล
アセンシオ。
ได้บอลมาที่โอ้โหบ่ได้ครับฟิลิปโรเลอร์ได้บอลจ่ายมาที่มอลเลอร์ทอมเบีย จ่ายมาธนทิพย์ธีรทร ตอนหาช่องไปได้ส่งขึ้นหลัง
ティーラトン、
ธีรทรอีกครั้ง
チャナティップへ、
มาแล้วครับลูกนี้
裏へのスルーパス。
いやー、いいボールだ。
ชนะทิพย์จ่ายบอลทะลุมานะครับโอ้ยบอลเลียนครับลูกนี้นะครับสุพนัท
ヘディング
จ่ายบอลงงลูกนี้
ピンポイントで合わせてきます。
ธีรศิลป์นะครับมง ลูกนี้นะครับหลุดกรอบไปในภาพซ้ายนะครับลูกนี้นะครับ
まあ、サイドをね、うまく使った攻撃なんですけども、ボールの出所、そして
สุพนัทเหมือนตาจับกระชาก
決定的なシーンを作り出すこのゴール前のマーク、
มันมาแล้วก็เปิดมาธีรศิลป์บ่ได้ครับลูกนี้
この辺はしっかりしていかなければいけませんよね。
เซ็งเลยธีรศิลป์ว่า
ムアントンユナイテッド、チャンスを迎えたシーンがありました。
ครับเอากูตัวผู้รักษาประตูเรอัลมาดริด ครับเปิดมาวาลาน บอลสั้นนะครับโมลิก
ここで前半の45分が終了しました。
หยุดเวลาก่อนนะครับหยุดเวลาครึ่งแรกนะครับ
前半0対0。
เบิ่งฟอร์มกันพ่อสู้ได้นะครับนักเตะไทย
さあ北澤さん、前半について何かコメントいただけますか。
พ่อสู้ได้อยู่ในเกมเพื่อของแท้นี่คือ
ムアントンとしては前半をゼロで抑えるということがテーマでもあったように見えたので、
ถือถล่มบักคักเลย <laughs> ในเกมนี้พ่อสู้ได้ครับนักเตะไทยของเรา
そういう意味ではまあまあの前半だったんじゃないでしょうかね。
ตอนนี้ก็เสมอกันอยู่นะครับ 0-0 นะครับการครองบอลไทย
ムアントンユナイテッド対マドリー・チャマルティン、
ครองบอลหลายกว่านะครับพี่น้อง
0対0のまま折り返します。
นี่มาลองมาเบิ่งนะครับครึ่งหลังครับ ว่าสิมีการเปลี่ยนตัวผู้ใดแน่นะครับพี่น้อง นี่ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ที่เขามาเบิ่งนะครับการพากย์ บอลเป็นภาษาอีสานนะครับครั้งแรกที่ผมเฮ็ดคลิปนี้
さあ後半スタート。
ขึ้นมานะครับ
ムアントンとしては今足りないのはゴール前でいかに冷静さを保てるかということじゃないでしょうかね。
เอา เรื่องบังลิก นะครับเคลียร์มานะครับอยู่ที่โมลิก
なるほど。
วาลานนะครับวาลานใจมาคามิโล เปิดบอลมาทางริมแบ็กซ้าย
カゼミロ、
มาคามิโลอีกครั้ง
ゆるく狙ったボール。
เปิดบอลยาวมาที่
チャナティップ、
บ่ฮอดครับลูกนี้โอ้โหชนะทิพย์ถือปั๊มบอลยังได้บอลนะครับชนะทิพย์ลิงครับสุพนัท
チャナティップへ。カゼミロ、
เอาชนะทิพย์ถือแย่งแล้วครับมาเซโล
裏へ届くか。
お、これいいでしょ。
เอา มาเซโล
スペースを狙う。
แล้วก็มาที่
あさうわ。
ลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้โหตีเสียบของศิวรักษ์ยังเสียบได้ครับลูกนี้ครับ
長いボールを送ります。
รัตนากรเปิดมาธีรศิลป์ ใจมาสุพนัท
スルーパスを狙う。
ช่องทะลุมาธีรศิลป
裏へ抜けた。セカンド一球。
์ ยิงได้บ่ธีรศิลป์ยิงลูกนี้ติดเซฟกูตัวโอ้ย
一連の流れ、スルーパスを入れながらのシュートでした。
นะครับ
いや、今ね、長いパスが通ってチャンスかなと思ったんですけどもね。
ลูกนี้ครับเสียดายหลาย ช่วงบอลมาครับบอลมาที่
カゼミロ、
เอา
縦へのボール。
มาเซโล
ここで受ける。
ยัง
アザール。
<laughs> ไม่รู้ก็ไม่รู้เอา อาซาลงมาแล้วติ
ここで丁寧にコントロール。
อาซาลงมาตอนไหนนะครับ
サイドを使います。
裏へ出るか。
บ่รู้ครับ โมลิก
中上げる。
มา
ヘディング。
เปิดบอลเบนเส้นมาโมงลูกนี้เสียบตีเสียบนะครับ โอ้โหศิวรักษ์บินเสียบ ให้ ซอยไทยนะครับเฮานะครับในชุดของชุดเมืองทอง
この終盤振り返るとチャンスシーンは両チームともあったわけなんですが、未だスコアは0対0 のままです。
นะครับ ได้ สุพนัทได้บอลสุพนัทอ้าวชนะทิพย์
スルーパス。
โชว์สเต็ปสุพนั
いいボール入りますよ。
この位置でボールを受けます。
ทมาแล้ว สุพนัทยังได้บอลอยู่ครับ สิจ่ายทางไหน เปิดบอลไหมเปิดไปเปิดมาชนะทิพย์
さあどうだ。チャラティックからティーラトン。
นี่ธีรทรจ่ายกับหลังรัตนากร
来た、これは
จ่ายบ่ จ่าย
ここで収まる。
สุพนัท ธีรศิลป์ได้ซัดไว้ลูกนี้โอ้โห
シュート。わずかに右へそれました。
บ่เข้ากรอบครับ ลูกนี้ของธีรศิลป์นะครับ บอลออกข้างไปนี่ครับภาพซ่า ครับ มันบ่มีมุมแล้วครับ
両チーム同じタイミングで動いてきます。
จังหวะมันก็ หมู่ก็บ่ได้อยู่นะครับบ่เห็นหมู่อยู่แถวนั้น วาลานนะครับ อาเซนซิโอออกแล้วนะครับพี่น้อง
アザール。
เป็น
アザールからベンゼマ。
มาทุ่มนะครับ
これはファウル。
ถึงเสียบนะครับ เบนเซม่านะครับถึงเสียบ โดยชิติพัฒน์นะครับ
スパイクを見せてスライディングしたかのように見えましたが、注意に終わっています。
ถูกแจ้งเตือนนะครับกรรมการนะครับ ผมบ่ฟาวผมเสียบไม่ซื้อผมเล่นบอร์ดครับ นี่ครับเบิ่งภาพช้าครับนี่โอ้โห เขานะครับว่าแต่ว่าก็เสียบบอลนะครับ ชิติพัฒน์นะครับ ก็เลยแจ้งกรรมการว่าผมเสียบบอลผมเสียบบอลกันนะเพิ่นว่า <laughs> นี่โมดิกสิได้เปิดนะครับสุพนัท
モドリッチからベンゼマ。
เปิดบอล
いけるか。
มา
モドリッチ。
โมลิกได้โมลิกเปิดนะครับยังยันไว้ได้ครับ
この位置で受ける。仕掛けるタイミングを測る。
ยันไว้ได้อยู่
モドリッチ。
โมลิก โมดิก
シュート。
เอาลูกนี้ซัดลูกนี้โอ้โห
いやー、これはわずかに左でした。
บ่ตรงกรอบครับพี่ดอก
まあどんな状況でもどこからでもゴール狙ってきますからね。意識高いですよね。
โมลิก ได้ ซัดประตูครั้งนี้ เสียดายหลายเพิ่นว่า ลูกนี้ก็ เซ็งๆในหน่อยครับ เบิ่งนะครับศิวรักษ์สิเป็นคนเปิดบอลนะครับขึ้นไปจากปากประตูนะครับ เปิดบอลยาวมา
ボールの奪い合い激しいものがあります。
ที่สุภโชคสารชาตินะครับที่ลงมาแทน
ワントユナイテッドがこのゲームは自分たちよりも格上相手に0対0とこの終盤まで粘っている展開です。
ธีรศิลป์นะครับ ครับอีกนิดจับบอลบ่ได้นะครับเป็นการทุ่มครับโมลิกทุ่มมา
いやー、よく戦ってますよね。
อาซาได้บอล
もうこのまま終わってもいい感じは十分あるんじゃないでしょうかね。
ซา ซา ซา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 
もうリスクを冒す必要はないでしょうね。
เบนเซม่าโมลิก ยังได้บอลอยู่ครับ
モドリッチ、
โมลิก
カルバハル、
เลี้ยงมา
チャンスになる、
แล้ว
シュート。
ลูกนี้เบนเซม่าซัดลูกนี้ติดโอ้ยมาเลยทองเบียร์นะครับโอ้ย ซึ่งแห้งหลายนะครับเบนเซม่าว่า มาโลต้นเบียร์นะครับเลื่อนมาสกัดบล็อกไว้ ให้ท่านนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับพี่น้อง มาเบิ่ง ต่อไปนะครับเป็นการเตะมุมนะครับของ
ムアントンユナイテッドは選手を変えるようです。
เรโมลิก โมลิกเป็นคนเตะเอาเอกนิตออกนะครับสุภชัยใจเด็ดลงมาแทนนะครับ
ちょっと伸びてしまいました。
เปิดบอลมาเข้ามือศิวรักษ์ครับพี่น้อง โมลิกเปิดบอลมาควงบอลมาที่
うん、惜しい攻撃でしたけどもね、このまま終わっちゃうかな。
สุภโชค บ่ได้ครับ การเอา โมลิก คาเมโลเปิดบอลมาหาเซมา
このクリア。レフリー試合終了のホイッスル。
บ่ได้ครับเปิดติดนะครับการเบิดเวลา
0対0。
การแข่งขันนะครับก็เสมอกันไป 0-0นะครับ
今日の試合は両者無得点の引き分けという結果で幕を閉じました。
นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่